สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวโมเดลตัวใหม่กันนะครับ กับตัวละครที่มีชื่อว่า daryl dixon นะครับ daryl dixon นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยดูซีรีส์หรือไม่ได้เป็นคอซีรีส์มาก่อน อาจจะไม่รู้จักว่าเขาคือใครนะฮะ เขาก็คือบุคคลนะฮะที่เป็นตัวละครในเรื่อง Walking Dead ของเวอร์ชันซีรีส์นั่นเองนะฮะ ถ้าเกิดว่า ใครไม่เคยดูก็แนะนำให้ดูนะครับ หนังสนุกมากนะฮะ แม้ว่าตอนนี้จะเป็น Walking Talk แล้วก็ตามนะฮะ ภาคหลังๆเนี่ยคุยเยอะเหลือเกิน แต่ว่า บทบาทที่ทำให้ Daryl Dixon เนี่ยเป็นที่จดจำก็เพราะว่าการเล่นบทนี้นะครับ บทแดริลนั่นเอง แดริลเนี่ยนะครับเขาก็ เคยไปเป็นCapture Motion ให้กับ เกมเกมหนึ่งด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า ใครเคยเล่นเกมก็อาจจะเห็นหน้าตาเขามาก่อนนะฮะเขาคนนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยดูซีรีส์ผมก็แนะนำให้นะครับ เขาเป็นนักธนูฝีมือฉมังนะครับ ซึ่งเป็นคู่หูของพระเอกหรือว่าริกกรามส์เลยก็ว่าได้นะครับ แกจะโหดไม่ถามชื่อนะฮะ เจอหน้ายิงใส่อย่างเดียวนะครับ ก็ ตะลุยกับตัว พระเอกมาเนิ่นนานนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยผมลองไปดูแล้วนะโมเดลเนี่ย มันน่าจะไม่มีค่ายไหนเลยนะ เพราะว่าผมดูแล้วมันไม่มีใกล้เคียงทรงผมประมาณนี้นะครับ คิดว่า สิ่งนี้น่าจะเป็นโมเดลที่ custom มานั่นเองนะครับ แต่ว่า ผมได้มาฟรีนะฮะถ้าเกิดว่าใครถามเนี่ยราคาเท่าไหร่ ผมก็บอกไม่ได้นะ แต่ประเมิน คร่าวๆนะฮะจากตัวที่แล้ว CC Toy นะฮะของ d แกนเดี๋ยวทิ้ง end screen ไว้ให้นะฮะไว้ให้กดดูกันตัวที่แล้วนะ ก็ประมาณ10,000ใช่ไหม ตัว custom เนี่ย หัวแขนขามืออะไรเงี้ยมันก็ จะแพงแตกต่างกันไปอีกนะฮะ มีอุปกรณ์เสริม มี เนื้อผ้าโดยรวมผมบอกว่าแพงแน่นอนนะครับ แล้วก็ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมมันเอียงเสยขึ้นไปแบบนั้นนะครับ เพราะว่า ผมยังไม่มีตังค์ซื้อกล้องดีๆ <laughs> ที่มันแพนได้ทั่วกว่านี้นะครับ ก็เป็นแบบบ้านๆโทรศัพท์ไปก่อนนะฮะ มีตังค์แล้วก็จะจัดให้นะ ที่ก็ไม่มีสตูดิโออะไรนะฮะ ก็ถ่ายกันบ้านๆนี่แหละ แต่ว่า มีฉากใหม่นะฮะ ผมพยายามปรับเปลี่ยนให้ทุกท่าน ได้ชมดีขึ้นนะครับ เพราะว่า ไฟก็เจ๊งนะฮะ ขาตั้งก็พัง นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรจะดีเลยนะฮะ ก็เลย ไอ้ตรงพื้นหลังแต่ก่อนเนี่ยมันมีแบบ ฝุ่นจับเยอะใช่ไหมบางทีผมเอาไปประกอบหุ่นยนต์ติดกงติดกาวมันดันติดมากับผ้าอีกนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบ ไม่ต้องใช้แบบนั้นแล้วสามารถแบบล้างเช็ดได้ง่ายๆนะฮะออกแนวพลาสติก PVC สักนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ กล้องยังไม่ดีพอนะมันก็เลยได้เอียงๆเฉียงๆเงยขึ้นแบบนี้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่เขาแถมอะไรมาให้เพราะฉะนั้นใครถามราคาผมไม่รู้นะ ต้องไปถามคนใต้ description นะเขาเอามาให้ผมนะ ติดต่อไปได้เผื่อสนใจ นะครับก็มีหมา มาให้ตัวหนึ่งนะฮะเขาแถมมา หน้าตาแบบนี้หน้าหลอนๆหน่อยนะครับ กระสุนปืน เป็น prop นะฮะเอาไว้ตกแต่งได้นะครับ ก็มีอะไร ลูกระเบิด ค่อนข้างหนักนะเป็น prop ที่ค่อนข้างหนักน่าจะทำมาจากทองแดงไม่ก็เหล็กเลยนะครับเพราะว่าหนักมากนะ เชือกเอาไว้เตรียม ในอนาคตนะเขาจะบอกว่าจะเอา ที่เหมือนกับซอมบี้ในเรื่องเนี่ย เอาไว้จูงเอามาให้อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะฮะว่าแดริลเขามีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง ก็อาจจะแปลกใหม่ไปบ้างนะครับกับการรีวิวที่ ผมใช้ขาจับแล้วก็กล้องอีกตัวมาแสดงให้เห็นภาพนะครับหน้าเนี่ย เหมือนมากๆเลยนะ daryl dixon นะครับแต่ว่าผมเนี่ยมัน ไม่ใช่ผมจริงนะมันไม่ใช่แนว Hot Toys มันจะเป็นแข็งๆแบบนี้นะครับ แว่นก็น่าจะเป็น prop นะฮะ เสื้อ เป็นเสื้อช่วงแรกๆที่เขาใส่นะไม่ใช่ช่วงนี้นะช่วงนี้เขาจะแบบว่า ปล่อยเซอร์นะฮะมันจะมี เหมือนเสื้อกงเสื้อกล้ามอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ธนูนะฮะธนู สายสะพาย กางเกงยีนนะครับ แท่นอันเนี้ยผมว่าเอาไว้ทำอะไรไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะเป็นชื่อนะใส่ชื่อมันอาจจะหายไปเพราะว่ามันเป็น custom นะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรของฟรีนะฮะเอามาตกแต่งเพิ่มเติมได้นะ ผ้าค่อนข้างดีเลยนะแต่อย่าไปแบบใช้แรงมันมากนะมันอาจจะขาดได้นะครับ เสื้อเนี่ยเราไปหาซื้อตามร้านพวกขายฮอตทอยอะไรอย่างเงี้ยทั้งหัวเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยเราสามารถตกแต่งได้แต่ราคาก็ ไม่ใช่ถูกนะครับพร้อมกันนั้นเนี่ยเขา มี option สปาย ปืน ลูกซองเอาไว้ด้วยนะครับมือที่จับ ถ้าเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นข้อๆเนี่ย ทุกท่านเห็นใช่ไหมครับก็จะเป็น Daryl ในแบบฉบับที่ ใช้ได้เลยสำหรับผมนะ ก็มีพ็อปต่างๆมาให้อันนี้ก็จะเป็น โมเดลที่ ได้มาฟรีแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปแจ้งพี่เขาใต้ description ได้นะ นอกจากแดริลก็จะน่าจะมีตัวอื่นๆ ของ Walking Dead อีกด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ